คุณคริสสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณอ๊อฟครับ
เชิญครับ
ก็ วันนี้ดีใจนะฮะได้มามีโอกาสถาม ท่านผู้ว่าอีกแล้วครับหลายคนอาจจะคุ้นหน้าผมนะครับเวลาถามคำถามก็เกี่ยวกับสาธารณสุขทุกทีนะครับ แต่วันนี้ขอเน้นๆนะครับขอเน้นๆว่า อยากให้ตอบให้เป็น รูปธรรม
ครับ
ทำได้จริง หนึ่งคืออะไรวันนี้ถ้าเกิดว่าคำถามผมถามปุ๊บตอบท่านตอบเลยหนึ่งท่านจะทำอะไรสองท่านจะทำอะไรสามท่านจะทำอะไรเพื่อให้ตอบคำถามที่ผมถามนะครับ
อืม อ่า ครับ
ไม่รู้ว่าทุกท่านทราบหรือเปล่าครับว่าจริงๆคนกทมเนี่ย จริงๆแล้วเข้าถึงสิทธิ์ ในการสาธารณสุขเนี่ยยากกว่าคนต่างจังหวัด คนต่างจังหวัดเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยถ้าเกิดเขาเกิดปวดหัว ปวดท้องเนี่ยเขารู้เลยนะเขาจะไปโรงพยาบาลรพสตไหน
อ่า
แล้วถ้าเกิดรพสตรักษาไม่ได้เขาส่งไปโรงพยาบาลอำเภอ
ครับ
อำเภอไหนก็จะส่งไปโรงพยาบาลจังหวัดนั้น
อืม
ถูกไหมครับแต่พอมันเป็น คนกทมเนี่ยมึนไปหมด
เออ ต้องไปไหนก่อนดี
ไม่รู้เลยว่าจะไปไหนก่อน
เออครับ
ประชาชนคนกทมเนี่ยนะครับจริงๆถ้า พูดกันถึง100คนเนี่ยฮะ70คนเนี่ย ใช้บริการจากโรงพยาบาลเอกชน
อ่า
มีแค่ 30% ที่ใช้ บริการจากภาครัฐและเป็นแค่ 10% เท่านั้นเองที่ใช้บริการของ ศูนย์สาธารณสุขหรือโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานคร
ครับ
ที่ท่านกำลังอาสาจะเข้าไปดูแลนั่นแหละ
อืม
ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้ เราคงต้องกลับมาถามว่าทำไมกทมซึ่งเป็นหน่วยงานที่แข็งแกร่งที่สุดในกทมเนี่ยถึงบริการคนได้แค่ 10% ในโควิดที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า
เออ
จริงๆแล้วเป็นเรื่องของเอกชนเป็นเรื่องของภาคประชาสังคมที่เข้ามาช่วยจัดการ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเนี่ยผมพูดไว้ก่อนเลยนะฮะว่าไม่เกี่ยวกับงบประมาณ
ครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลของกทมหรือศูนย์สาธารณสุขเนี่ยสามารถเบิกงบประมาณรักษารายหัวได้จากสปสช.คือรัฐบาลกลางอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมถามท่านครับว่าเราจะเพิ่มความเชื่อมั่นให้คนกทมเนี่ย มาใช้สาธารณสุขของกทมให้มากขึ้นได้อย่างไร
อืม
คุณจะทำยังไงให้ภาพลักษณ์ของระบบสาธารณสุขของกทมเนี่ยดี ให้ทัดเทียมกับโรงพยาบาลเอกชนนะคุณอ๊อฟ
ดีขึ้นกว่านี้ อ่า
ให้ทัดเทียมกับโรงเรียนแพทย์อย่างเช่นศิริราชรามาเนี่ย
ครับ คือมันไม่มีคนไปใช้
จะทำยังไง มันมีทั้งไม่มีคนไปใช้หรือว่าท่านไม่
ไม่ดีพอ
ดีพอที่จะให้เขาใช้
อ่าอ่าอ่า
นะครับตามนั้นเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
1 นาทีเท่านั้นฮะ
โอเค เขาขอชัดๆครับ1 นาทีครับไปครับ
ครับผมมีข้อมูลตรงนี้ครับว่ารพสต1แห่งเนี่ยนะครับจะดูแลประชากรประมาณแค่ 3,000 คน แต่ศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับทั้งตัวหลักและสาขาพอรวมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเนี่ยนะครับปรากฏว่า1แห่งเนี่ยดูแลประชากรถึง 10,000 คน ดังนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ว่าครับที่ต้องหารือกับสปสชครับที่จะต้องเพิ่มคลินิกชุมชนอบอุ่น อย่างน้อยๆต้องมี 500-600 แห่ง เพื่อทำให้คนกรุงเทพมหานครสามารถใช้บัตรทองได้อย่างครบถ้วนทั้ง 50 เขต และนอกจากนี้ครับถ้าเราพูดถึง telemed ผมคิดว่าเราคงต้องโฟกัสที่ผู้ป่วยความดันและก็เบาหวาน ซึ่งถ้าผู้ป่วยเหล่านั้นไม่ขาดยาไม่ขาดนัด ก็จะลดผู้ป่วยติดเตียงจากโรคหลอดเลือดสมองลงได้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราต้องแก้ที่ primary care หรือการรักษาปฐมภูมิ รวมทั้งวัคซีนปอดอักเสบ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราต้องฉีดให้กับผู้สูงอายุ แล้วเราก็จะลดจำนวนผู้ที่ไม่ควรจะต้องติดเตียงได้ครับ
โอเค ครับผมเรียบร้อยครับหมายเลข 1 คุณวิโรจน์ครับโอเค
คิดว่าครบนะ ขอบคุณครับ